วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
ออร์แกนิก รถโฆษณาแบบออร์แกนิกครับ งง ไอ้เหี้ย เป็นไรไหมพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยเดี๋ยวเราดูรถก่อน
เสียวัด ทำป้ายค่ะ จะสูงไปไหนจะพ่อ ยังรอด ยังรอด
เฮ้ยน้องออกรถใหม่มาเหรอ โอ้ยใช้รุ่นอะไรเนี่ย โอ้ยสุดยอดเลย สุดยอดเลยน้อง โอ้โหรถอะไรวะเนี่ย
เฉพาะเรื่องเอดส์เรื่องเดียวก่อนเรื่องเอดส์เนี่ยถ้าเกิดว่า ติดโรคอื่นด้วยไปแต่เอดส์ไม่เกี่ยวคือเกือบ เกือบแล้วกันเกือบ 100% เนี่ยติดจากการมีเพศสัมพันธ์ ยากไปได้เลย
ที่วัดขาดอะไรบ้าง
เสือดาวทำความสะอาดแผล ล้างแผลฆ่าเชื้อโรคที่ผิวหนัง แอลกอฮอล์แอลซอฟตราเสือดาว พกติดตัวติดบ้านไว้ ใช้ทำความสะอาดแผลและเครื่องมือ
มันเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้สุดกับ Isuzu X Series ใหม่ หยุดทุกสายตากับใหม่สีเทาโอเบกสุดเท่พร้อมดีไซน์สปอร์ตเร้าใจทั้งภายนอกภายใน โดดเด่นเร้าใจกับสติ๊กเกอร์ดีไซน์ใหม่
รถพังโยก
นี่ถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรเนี่ย
มันโชคดีเลยกัน
อันนี้มาใกล้ๆอุ้ยข้างหน้าก็มี
น้ำมีข้างหน้าด้วย
แถวนี้เด็กสแกนเยอะด้วยว่ะ
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชม
แม่งเป็นมันกลัวล่วงรถเลยอะ
ขอให้เขาเซฮัลโหลหน่อยนะอะไรมา ถ่ายวิดีโอปะเนี่ย
อีกสักเพลงอีกสักเพลงครับ เสื้อ
เออท่าเขาเยอะ
บอกพี่บอกพี่บอกพี่
หันไปที่นี่
หันไปไหนหันไปไหน
โอ้ยปวดท้อง เอ้ยไฟแดงนานจังวะเนี่ย โอ้ขี่จะออกแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย ขี่จะไหลแล้ว เอาเฮียรถไหลเอาเฮ้ยเฮ้ยไหลมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยรถไหลมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยไหลมาแล้วเฮ้ยหยุดได้หยุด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 เฮ้ยหยุดไอ้เหี้ยหยุดได้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไหลมาจะชนรถกูแล้ว เหี้ยเอาเรียบร้อยเลยกู เฮ้ยรถหยุดแล้ว ขี้กูไหลเลยสัตว์ โอ้ย เวรกรรมเลยกูเอ้ยเต็มกางเกงเลย โอ้โห เหม็นที่ผายเลยเวรเอ้ยโอ้เวรกรรมกูยีจะอ้วกเอ้ย ถ่ายคลิปอ่ะ
ก็ถ่ายอยู่ ถ่ายแม่งเลยถ่ายหน้ามันถ่ายหน้ามัน เออ ถ่ายหน้ามัน